วันนี้ ใครอยู่จำพรรษาที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดบ้างจ๊ะ สาธุ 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 โลกพระธรรมทายาทหนึ่งแสนรูปที่รักทั้งหลาย วันนี้ เราได้เป็นพระแท้กันหรือเปล่าจ๊ะ สาธุ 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 ปลื้มปิติและภาคภูมิใจในการเป็นพระแท้ของเราในวันนี้ไหมจ๊ะ สาธุ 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 วันนี้ โยมพ่อโยมแม่ ได้บุญจากการบวชของเราเต็มที่ไหมจ๊ะ สาธุ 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 วันนี้ ได้อธิษฐานจิต ตามชายแมนแมนผู้มีบุญ มาบวชเข้าพรรษาหน้าอย่างน้อย รูปละสิบคนหรือเปล่าจ๊ะ สาธุ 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 โอ้ สุดยอดเลย ก็ต้องตอกย้ำซ้ำเดิมกันไป ทุกๆวันนะจ๊ะ เพราะนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยที่จะ ปลูกจิตสำนึก ให้การมาบวชในคราวนี้ ใน โครงการเข้าพรรษานี้นะจ๊ะ ให้ นำมาถึงความปลื้มปิติและภาคภูมิใจของเรา เป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ให้กลับมาเฟื่องฟูเหมือนย้อนยุคพุทธกาล นี่สำคัญจ้ะแต่คำถามที่ถามนี่สำคัญเนาะ แล้วก็จะเป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนทั้งพระทั้งโยม ที่ถามวันนี้ใครอยู่จำพรรษาที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดบางจ้านี่สำคัญนะ สำคัญมากเลย โอ้มีชุมชนพิเศษอยู่ชุมชนหนึ่งนี่เนาะ พอเข้าพรรษาเนี่ยโอ้ ไปอยู่จำพรรษากัน เต็มเลยก็จะแบ่งกันนะ พระอยู่ส่วนพระเห็นเห็นไกลๆแล้วก็โยมแต่งชุดขาว มา นั่งสมาธิ นี่เนาะ โอ้ดูมีความสุขทีเดียว ตึมเลยนี่เนาะ เต็มเลย ชุมชนพิเศษนี้ น่าศึกษาทีเดียว นี่เนาะ แล้วก็ผ่านการอบรมมาแล้วได้ห้าสิบสี่วัน เดี๋ยวลืมอ่ะ <laughs> นับถอยหลังเลยเพียงแค่
หกสิบแปดวัน
อ่าก็จะถึงวันสิ้นสุดการอบรมโครงการ <laughs> บวชพระสายลูกกรรมภาษาทั่วไทย อืม นี่นะ ทำไมชอบติดตามเลย
ติดตามครับ
อ่าฮะ
ชอบ
ก็เขาอยู่พรรษาจำพรรษานี่ไง
ครับ ยังไง
อยู่ในที่แห่งหนึ่ง ไม่ถึงกับลึกลับแต่ว่าลี้ลับ
อ๋อ
อืม <laughs> นี่นะ โอ้ ตรงนั้นบรรยากาศดีมากๆเลย คำว่าสัปปายะนี่นะ ที่เราเข้าใจเนี่ยได้ในระดับหนึ่ง ดูเหมือนว่าจะเข้าใจ ถ้าอยู่ตรงนั้นนะโอ้จะเข้าใจแจ่มแจ้ง อ๋อ สัปปายะ มันเป็นอย่างนี้เองเนี่ย มีอะไรบ้างจ๊ะ
อาหารเป็นอาหารเป็นที่สบายสบายครับ
อืม
อาวาสเป็นที่สบายธรรมะเป็นที่สบาย บุคคลเป็นที่สบาย
จ้ะ ทั้งอาหาร เป็นที่สบาย ทั้ง
เอาว่า
อาวาส
อาวาส ทั้ง บุคคล
และธรรมะ
และธรรมะนะ แต่ที่นั่น อาหารเป็นที่สบายนะ อากาศ ก็เป็นที่สบาย
อ๋อ
อาวาส ก็เป็นที่สบาย อารมณ์ ก็เป็นที่สบาย
อ๋อ
โอ้ แล้วก็อีกหลายๆอาเนี่ย สบาย ก็เราชอบพูดกันนะ จะนั่งเฉยๆ มีสภาวะที่แตกต่างจากที่เราเคยเห็นนี่นะ มากเลย ที่ตรงนั้นนะ คำว่าอากาศดีที่ เราว่าโอ้ต้องไปประเทศนั้นประเทศนี้ตรงนั้นตรงนี้นะ ถ้าไป ถ้าเอามาเทียบกับตรงนี้นะ
ไปไกลๆโอ้
ไปไกลๆ สภาวะสิ่งแวดล้อมที่ตรงนั้นดีมากเลย เพราะอารมณ์ดี อาภรณ์ดี อาวาสดี อาหารดี อากาศดี จึงไม่มีคนแก่เลย
โอ้
มีแต่ผู้สูงอายุ
อ๋อ
แต่ไม่แก่ไม่แก่ไม่แก่
ไม่แก่ รวมอายุ
จ้ะ
อ๋อ
โอ้ ถ้าพูดแล้วก็เหมือนเป็นน้องๆที่เราฟังกันทุกคืนนั่นแหละ
อ๋อ
นี่เนาะ